เรื่องแมวแมวในประเทศสิงคโปร์ก็เป็นข่าวดีของคนรักแมวในประเทศสิงคโปร์นะครับ เมื่อการเคหะของประเทศสิงคโปร์หรือ Housing Development Board HDB ที่ดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยสวัสดิการของคนสิงคโปร์เขาอนุญาตให้เลี้ยงแมวได้ในห้องของการเคหะแล้วนะครับ ก็เท้าความกลับไปนิดนึงว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ คนเมืองเลี้ยงสัตว์แบบเป็นเพื่อนมากขึ้นทั้งหมาแมวนกและสัตว์เลี้ยงอื่นๆนะครับ แตกต่างจากคนสมัยก่อนครับที่แค่ให้ข้าวให้น้ำแล้วจะไปไหนก็ไป แต่แล้วปัญหาก็คือไอ้การที่เลี้ยงแบบเปิดอย่างเงี้ยครับ ให้ข้าวอย่างเดียวไปไหนก็ไปเนี่ยก็ก่อให้เกิดปัญหาเมืองครับ ทั้งเรื่องโรคระบาดจากสัตว์ สัตว์ไปก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนอื่นนะครับ แล้วประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ๆ เพราะว่าเป็นประเทศที่มีพื้นที่ขนาดเล็กนะครับ ทรัพยากรที่ดินขาดแคลนเป็นจำนวนมาก นอกจากคนแล้วก็ต้องมีมาตรการที่จัดการกับสัตว์เลี้ยงประเภทแมวอีกด้วย เพราะว่าคนจำนวนมากของเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในที่อยู่อาศัยรวมแฟลตคอนโด แล้วคน 80% ครับ อยู่ในบ้านของการเคหะ ก็คือ Housing Development Board หรือ HDB นี่แหละครับ ย้อนเท้าความกลับไปเมื่อ 35 ปีที่แล้วเนี่ยเขาห้ามและกฎหมายยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ครับ เมื่อปี 1989 ครับ มีกฎหมายออกมาชัดเจนว่าห้ามเลี้ยงแมวใน HDB Flat ก็คือแฟลตของการเคหะทั้งหลายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นที่อยู่อาศัยประเภทอื่นที่ซื้อเองไม่ได้ผ่านการเคหะ ไม่ได้รับการสนับสนุนจากการเคหะ ก็สามารถเลี้ยงได้ครับ ไปลงทะเบียนเลี้ยงได้ ถ้าอยู่ในบ้านของการเคหะแล้วคุณฝ่าฝืนเลี้ยงแมว คุณจะเสียค่าปรับ 4,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือ 108,000 บาทไทย แต่ว่าในทางปฏิบัตินะครับ กฎหมายฉบับนี้ไม่ได้บังคับใช้อย่างเข้มงวดนัก จะบังคับใช้กฎหมายไปเรียกเจ้าของมาปรับตามระเบียบก็ต่อเมื่อมีคนร้องเรียนว่าได้รับความเดือดร้อนรำคาญจากแมวของเจ้าของคนนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับมีมาตรการออกมาใหม่หลังจากผ่านไป 35 ปี อนุญาตให้เลี้ยงแมวในแฟลตในคอนโดของการเคหะของสิงคโปร์ได้แล้ว แต่ว่าก่อนจะออกมาตรการได้ครับ ผ่านกระบวนการต่างๆถึง 2 ปีเต็มๆ เพราะว่าแน่นอนคนสิงคโปร์ก็มีทั้งกลุ่มคนรักแมว กลุ่มคนที่เฉยๆกับแมว แล้วก็กลุ่มคนที่เกลียดแมว เพราะฉะนั้นรัฐบาลสิงคโปร์ต้องหามาตรการหรือหากลไกที่จะอยู่ตรงกลางให้ทั้ง 3 ฝ่ายนี้ยอมรับกันได้ให้ได้นะครับ มาตรการที่ออกมาเนี่ยเป้าหมายก็เพื่อทั้งความสุขของทั้งคนที่เลี้ยงแมวแล้วก็แมวนะครับแล้วก็ให้ทันกับสถานการณ์โลกที่ผมบอกไปแล้วว่าณปัจจุบันคนอยู่คนเดียวมากขึ้นทั้งคนแก่แล้วก็คนวัยหนุ่มสาวที่ไม่มีครอบครัวนะครับเขามีความเหงาเขาก็เลี้ยงสัตว์แบบเลี้ยงเป็นเพื่อนนะครับการมีสัตว์เลี้ยงในบ้านก็ทำให้สุขภาพจิตของเขาดีขึ้น มาตรการนี้เขาออกมาเพื่อควบคุมประชากรแมวนะครับไม่ให้มีแมวจรจัดที่จะไปออกลูกออกหลานโดยไม่รับการดูแลหรือไปทำร้ายคนอื่นก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนอื่นส่วนแมวที่มาทำการลงทะเบียนได้รับใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะได้รับการป้องกันการทำร้ายการทารุณแมวได้รับการดูแลตามมาตรฐานแล้วก็ลดการปล่อยปละละเลยแมวเลี้ยงให้ไปเดือดร้อนคนอื่นนะครับ การแอบเลี้ยงแมวใน แฟลตของการเคหะของประเทศสิงคโปร์เนี่ยมันผิดกฎหมายมานานแล้วนะครับ ในปี 2023 นะครับมีการจับและปรับครั้งใหญ่ทีเดียวก็คือมีคนแอบเลี้ยงแมวในห้องของการเคหะนี่แหละครับแล้วก็มีแมวมากกว่า 40 ตัวทีเดียวดังนั้นเพื่อทำให้กฎหมายของแมวเนี่ยถูกกฎหมายขึ้นมาเมื่อ 2 ปีก่อนครับประเทศสิงคโปร์ก็เริ่มกระบวนการปรึกษาหารือสาธารณะเรื่องระเบียบของการเลี้ยงแมวแล้วก็มีความเห็นต่างๆครับมากกว่า 30,000 ความเห็นมีการประชุมกลุ่มย่อยที่มีคนเข้าร่วมที่หลากหลายนะครับทั้งคนเป็นเจ้าของแมวมากกว่า 100 คน คนที่ไม่เลี้ยงแมวกลุ่ม NGO ที่ดูแลสวัสดิภาพของสัตว์ แล้วก็มีผลการสำรวจออกมาจากกระบวนการของเขานะครับทำการสำรวจในช่วงธันวาคม 2023 ถึงกุมภาพันธ์ 2024 มีผู้ตอบแบบสอบถามมากกว่า 4,000 คนนะครับผลการสำรวจออกมาว่า 65% ของผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่คัดค้านกับการอนุญาตให้เลี้ยงแมวได้ไม่เกิน 2 ตัวต่อห้องของการเคหะ 1 ยูนิต 13.5% ครับบอกว่าเลี้ยงได้มากกว่า 2 ตัวเถอะต่อ 1 ยูนิตนะ ส่วนอีก 12% ครับรวมกัน 2 อันคือกลุ่มที่บอกว่าไม่ให้เลี้ยงเลยกับอีกกลุ่มหนึ่งครับบอกว่า ไม่ให้เลี้ยงเกิน 1 ตัวต่อ 1 ยูนิต ก็ได้ข้อสรุปว่าเสียงข้างมากนะครับ 65% บอกว่าให้เลี้ยงได้แต่ไม่เกิน 2 ตัวเพราะฉะนั้นจากการประมวลผลทั้งหมดจากผลการแสดงความเห็นต่างๆก็สรุปมาเป็นมาตรการใหม่ที่จะเริ่มในวันที่ 1 กันยายน 2024 และเป็นมาตรการที่มีช่วง 2 ปีนะครับจาก 1 กันยายน 2024 ถึง 31 สิงหาคม 2026 เป็นช่วงเวลาที่จะทดสอบทดลองเป็นช่วงเวลาที่เปิดโอกาสให้เจ้าของแมวได้ปรับตัวเข้ากับกฎระเบียบใหม่นะครับกฎระเบียบใหม่นี้มีอะไรบ้างนะครับข้อที่ 1 ชัดเจนครับ แฟลตของการเคหะของประเทศสิงคโปร์อนุญาตให้เลี้ยงแมวได้ไม่เกิน 2 ตัวต่อ 1 ยูนิต แต่ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยแบบซื้อเองไม่ได้รับการสนับสนุนจากการเคหะ ก็จะสามารถเลี้ยงได้ไม่เกิน 3 ตัวต่อยูนิตครับ กฎข้อที่ 2 ก็คือแมวที่ได้รับอนุญาตตามจำนวนที่ได้ระบุไว้ทุกตัวจะต้องทำหมันและฝังไมโครชิป กฎข้อที่ 3 ครับ เจ้าของแมวจะต้องติดตั้งอุปกรณ์ในที่อยู่อาศัยเพื่อป้องกันแมวหนีเที่ยวและป้องกันแมวตกจากระเบียงตกจากที่สูงและถ้าจะเอาแมวออกมานอกห้องจะต้องใส่สายจูงหรืออยู่ในกล่องอยู่ในกรงเท่านั้นนะครับ กฎข้อที่ 4 ผูกพันกับช่วงเวลาในการปรับเปลี่ยนปรับตัวเข้าสู่กฎระเบียบใหม่นะครับนับตั้งแต่ 1 กันยายน 2024 ถึง 31 สิงหาคม 2026 คนที่เลี้ยงแมวมีจำนวนเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดยังสามารถเก็บแมวที่เลี้ยงอยู่ณขณะนั้นของตัวเองได้ไว้จนแมวเสียชีวิตถ้าคุณมาลงทะเบียนแจ้งไว้กับรัฐบาลในช่วง 2 ปีที่เปิดโอกาสเป็นพิเศษไว้ให้นี้แต่แน่นอนครับยังต้องทำหมันและฝังไมโครชิปของแมวทุกตัวไม่ว่าจะเกินหรือไม่เกินนะครับการลงทะเบียนครับสามารถทำแบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของหน่วยงานด้านการดูแลสัตว์เลี้ยงก็เริ่มตั้งแต่ 1 กันยายน 2024 นี้เลยนะครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้การเลี้ยงแมวผิดกฎหมายเฉพาะในห้องของการเคหะเท่านั้นก่อนหน้านี้คนที่อยู่ในบ้านของตัวเองเนี่ยนะครับก็สามารถเลี้ยงแมวได้แต่ต้องลงทะเบียนให้ถูกต้อง แต่ตามระเบียบใหม่เพิ่มโอกาสให้คนที่อยู่ในแฟลตอยู่ในห้องของการเคหะสิงคโปร์เนี่ยสามารถเลี้ยงแมวได้อย่างถูกกฎหมายดังนั้นก็จะมีเจ้าของแมวชุดใหม่ที่ต้องมาลงทะเบียนครอบครองแมวเป็นครั้งแรกสำหรับกลุ่มนี้นะครับที่ครอบครองแมวเป็นครั้งแรกเข้าไปลงทะเบียนออนไลน์แล้วจะต้องเข้าเรียนหลักสูตรออนไลน์1ครั้งนะครับที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างถูกต้องและบวกกับหน้าที่ความรับผิดชอบของเจ้าของสัตว์เลี้ยงด้วย ทีนี้มาดูค่าธรรมเนียมครับค่าธรรมเนียมของการมีใบอนุญาตเลี้ยงแมวเนี่ยจะฟรีในช่วง2ปีแรก จากนั้นนะครับจะมีค่าธรรมเนียมแยกกันครับสำหรับแมวที่ทำหมันแล้วจะเสียค่าธรรมเนียม15สิงคโปร์ดอลลาร์หรือ400บาทต่อปี แต่ถ้าไม่ทำหมันครับราคากระโดดเลยครับเป็น90เหรียญสิงคโปร์ต่อปีหรือว่า 2,400 บาทต่อปีซึ่งเป็นราคาเดียวกับ ค่าลงทะเบียนสุนัขนะครับ แล้วยังมีมาตรการพิเศษครับว่าถ้ามาลงทะเบียนในช่วง 2 ปีแรก แล้วก็ทำหมันแมวมาเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้ค่าธรรมเนียม 15 เหรียญสิงคโปร์ต่อปีเนี่ยยกเว้นให้ฟรีไปตลอดชีวิตของแมวตัวนั้นเลย ทีนี้แล้วกลุ่มคนยากจนที่เลี้ยงแมวในแฟลตของการเคหะทำอย่างไร เพราะแน่นอนว่าถ้าคุณต้องอยู่ในการเคหะของรัฐ ก็แปลว่าคุณไม่ได้มีรายได้มากนักนะครับ รัฐบาลสิงคโปร์จะมีมาตรการช่วยเหลือสำหรับเจ้าของแมวที่มีรายได้ไม่มากนัก โดยรัฐบาลสิงคโปร์จะออกไปจัดการทำหมันและฝังไมโครชิปให้ฟรีกับครอบครัวที่มีฐานะยากจน แล้วก็หลังจาก 2 ปีแรกครับ พอถึงปี 2026 วันที่ 1 กันยา เจ้าของแมวที่ไม่ลงทะเบียนไม่มีใบอนุญาตในการครอบครองแมว จะถูกปรับอย่างหนักครับ ต่อครั้งคือ 5,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือว่า 135,000 บาทไทยทีเดียว ก็เป็นที่น่าสนใจครับว่าประเทศสิงคโปร์ที่มีกฎหมายค่อนข้างจะเข้มงวด ดูแลสวัสดิภาพของประชาชนเป็นอย่างดี เขาก็ยังต้องปรับตัวเข้าสู่วิถีชีวิตรูปแบบใหม่ที่ครอบครัวมีขนาดเล็กลง คนมีความเหงามากขึ้น เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแบบเป็นมิตรหรือเป็นลูกมากขึ้น แล้วจะช่วยให้สุขภาพจิตและทางสุขภาพกายเขาดีขึ้นด้วยเช่นกัน แต่ว่าสิงคโปร์เขาก็มีกฎระเบียบที่ชัดเจนนะครับ เพื่อคุ้มครองทั้งเจ้าของสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเอง แล้วก็คนที่ไม่เลี้ยงสัตว์ให้สามารถมีความสุขอยู่ได้อย่างสมดุลซึ่งกันและกันด้วย ไม่เหมือนบ้านเราครับ ที่ใครจะเลี้ยงทำอะไรก็ทำไป ไม่มีระเบียบใดๆทั้งนั้น ความเดือดร้อนรำคาญต่างๆ ก็ไปเกี้ยเซียกัน ไปตกลงกันเอาหลังไมค์ง่ายๆ แล้วมันก็จะเป็นปัญหาต่อไปเรื่อยๆ อย่างไม่จบสิ้น ดูเยี่ยงอย่างของสิงคโปร์ในการจัดการมาตรการเลี้ยงแมวของเขาแล้วน่าเลียนแบบมากๆครับ วันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ